มาถึง checklist ที่ต้องดำเนินการ เพื่อให้สอดคล้องกับ PDPA ซึ่งเคยแนะนำไปในตอนก่อนๆหน้านะครับ เราก็จะชวนคุยว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างนะที่ท่านจะต้องทำเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ PDPA อย่างไรก็ดีก็เป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเอาไว้ตรวจสอบดูว่า กฎหมายกำหนดให้ท่านต้องทำอะไรบ้าง และท่านจะต้องไปออกแบบระบบกระบวนการทำงานอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ PDPA อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง เอาไว้สำหรับองค์กรที่ท่านถ้าเป็น SME อ่ะท่านก็เอาไว้สำรวจตรวจสอบตัวเองดูก็แล้วกันนะครับ แนะนำให้ดูตอนก่อนหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะพูดถึงไว้ตอนที่1นะครับ อันนี้ก็จะคุยกันสั้นๆ ต่อเนื่องถึง ตอนที่2นะครับ ซึ่งก่อนหน้าขอทบทวนไปสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเราคุยให้ฟังไปว่า ถ้าท่านจะ ทำการตรวจสอบ ว่าท่านดำเนินการเรื่องใดบ้าง ที่จะต้องสอดคล้องกับ DPA เนี่ยท่านก็ไปดูว่า ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม การสร้าง PDPA awareness แล้วก็กลไกพื้นฐานขององค์กรของท่านได้นำเรื่องต่างๆ เหล่านี้ไว้หรือยังนี่เป็นขั้นต่ำอย่างน้อยเลยนะฮะ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือ นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าจะเรียกว่านโยบายความเป็นส่วนตัว รวมทั้งประกาศความเป็นส่วนตัวต่างๆเนี่ยท่านทำไว้ครบถ้วนแล้วหรือยัง ท่านไปเช็คดูซิว่า ท่านทำนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือความเป็นส่วนตัวขององค์กรหรือยังทำแค่อันเดียวก็พอนะครับ แล้วก็ทำประกาศความเป็นส่วนตัวของลูกค้าหรือยังทำประกาศความเป็นส่วนตัวของผู้สมัครงานหรือยังทำประกาศความเป็นส่วนตัวของพนักงานหรือยัง ทำประกาศความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy notice ของคนที่เป็นคู่ค้าผู้ส่งมอบผู้รับเหมาหรือยัง ทำนโยบายคุกกี้หรือยัง ทำประกาศความเป็นส่วนตัวแยกเฉพาะกล้องวงจรปิดหรือยังนะครับ อันนี้เป็นอย่างน้อยเลยนะฮะ จริงๆแล้วประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ย อาจจะแยกไปทำในรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งก็สุดแท้แต่ลักษณะของธุรกรรมของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่น ลูกค้าเนี่ยท่านอาจจะเป็นลูกค้ารายบุคคล ท่านก็ทำประกาศ ความเป็นส่วนตัวหรือว่า privacy notice แยกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นลูกค้าแบบ B2B ท่านก็ทำประกาศความเป็นส่วนตัวอีกลักษณะหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะ ลักษณะของการจัดเก็บการใช้การเปิดเผยข้อมูลอาจจะมีความแตกต่างกันไปอยู่บ้างนะครับ แล้วถัดมาเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าอ่ะถ้าสมมุติว่า ท่านจะไปตรวจสอบต่อไป ก็ไปดูซิว่าขั้นตอนวิธีปฏิบัติงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลท่านกำหนดไว้หรือยัง เอกสารที่จะต้องแจ้งเรื่องการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ท่านกำหนดไว้หรือยัง แนวทางในการประเมินฐานประโยชน์ อันชอบด้วยกฎหมาย และฐานอื่นๆ การใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ย การบันทึกรายการ ประมวลกิจกรรมการประเมินผลข้อมูลส่วนบุคคล ท่านทำไว้หรือยังนะครับ การประเมินผลกระทบ และก็การรายงานการประเมินผลกระทบ หรือที่เรียกว่า DPIA IPA ย่อมาจากคำว่า Impact Assessment นะครับ ท่านทำไว้หรือยังนะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่าไม่ได้คุยในรายละเอียดในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องไปกำหนดรายละเอียดกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ ขั้นตอนวิธีการในการทำ DPIA เนี่ยนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยมันคงจะมีประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะประกาศรายละเอียดวิธีการออกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในเบื้องต้นที่เราจะต้องทำเลยเนี่ยเราใช้วิธีการประเมินผลกระทบ หรือว่าการประเมินความเสี่ยงนะครับ จากองค์ความรู้ที่เรามีจากแนวปฏิบัติที่เราจะต้องทำตามมาตรฐาน ISO 9001 ก็ได้นะครับ เราเอามาปรับใช้ก่อน หรือจะใช้แนวทางการประเมิน ความเสี่ยงนะครับ ตามแนวของ COSO EIM Framework ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือ ท่านจะต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบนะครับ แล้วก็จะทำ Action Plan เพื่อรองรับผลจากการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ไอ้ผลกระทบเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยเรามองเป็นส่วนหนึ่งของความเสี่ยงเนาะ เพราะความเสี่ยงเนี่ยมันจะดู likelihood หรือว่าโอกาสที่จะเกิดแล้วก็ผลกระทบ บางทีเราก็เรียกมันว่าความรุนแรงนะครับ ซึ่งนั่นแหละเป็นส่วนที่ท่านจะต้องไปศึกษาในรายละเอียดต่อไป นอกเหนือจากนี้คุยให้ฟังไปว่าอ้าวไอ้แบบฟอร์มพื้นฐานที่ท่านจะต้องทำมันมีเรื่องอะไรบ้าง คือท่านจะต้องทำแบบ ฟอร์มพื้นฐานอะไรต่างๆ เพื่อมารองรับขั้นตอนวิธีการปฏิบัติงานทั้งหลายทั้งมวลที่องค์กรเราจะต้องทำนะครับ พอมา EP เนี้ย เราก็จะมาคุยให้ฟังต่อเนื่องว่าอ่ะแล้วถ้ามองในเรื่องของการบริหารจัดการผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยหรือว่า Data Processor ซึ่งเราก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่า Data Processor เนี่ยก็จะเป็น องค์กรภายนอกหรือเป็นบุคคลภายนอกที่เราว่าจ้างเข้ามาทำงานมันต้องมีอยู่แล้วฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านจ้างแม่บ้านเนี่ย บริษัทแม่บ้านที่ท่านว่าจ้างก็ต้องเป็น Data Processor ของท่านนะครับ ถ้าแม่บ้านเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยท่านก็ต้องทำนอกจากว่ามันไม่เกี่ยวเลยอย่างเงี้ยแม่บ้านคือทำความสะอาดไม่ต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลใด ๆ ของ พนักงานในองค์กรหรือของลูกค้าเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วไป ท่านก็ต้องไปสำรวจดูว่า activity ที่เขาจะต้องทำในงานแม่บ้านที่มา อำนวยความสะดวกที่มาทำงานให้กับองค์กรของเราเนี่ยมันมีงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่ก็แปลว่าต้องไปวิเคราะห์งาน แล้วก็ไปวิเคราะห์ Data Flow ต่อไปนะครับ อันถัดไป ใน EP นี้เราก็คุยกันว่าอ่ะแล้วการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศถ้าท่านมีอ่ะท่านทำในเรื่องต่างๆ เหล่านี้บ้างหรือไม่นะครับ เวลาที่สำรวจตรวจสอบเนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านตรวจแล้วพบว่ายังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยเป็น emojicon ที่เป็นหน้าเบ้เนี่ยก็แปลว่าคงต้องเร่งลงมือทำสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยก็ work hard นะครับต่อไป ถ้าดำเนินการแล้วก็เบาบางไปนะครับ มันคงจะมีกิจกรรมบางเรื่องงานบางอย่างที่ท่านอาจจะทำไปแล้ว บางท่านก็อาจจะกำลังทำอยู่บางองค์กรนะอาจจะกำลังทำอยู่หรือบางเรื่องบางงานที่องค์กรอาจจะยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยก็ใช้เป็น guideline ในการสำรวจตรวจสอบกันแล้วกันนะครับ ในด้านของการบริหารจัดการ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ก็ไปดูก่อนสิครับว่า ท่านมีการประเมินผู้ให้บริการตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไหม ท่านทำ DPA นะครับหรือว่าแบบสัญญาหรือว่าข้อตกลงในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล กับ Data Processor ภายนอกหรือเปล่า ท่านได้ทำนโยบายข้อตกลง ระหว่างท่านในฐานะที่เป็น DC กับ DP หรือว่าผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของท่านหรือยัง ท่านทำวิธีการปฏิบัติงานประเมิน DP ไว้หรือยัง ท่านควบคุมความปลอดภัยในการประมวลผลของเรารวมทั้งของ DP โดยวิธีการอย่างไรบ้าง ท่านมีแนวทางในการกำหนดเกี่ยวกับการแจ้งผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันสอดคล้องกับมาตรการ คุ้มครอง หรือว่ามาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยท่านทำไว้อะไรยังไงหรือยังบ้างนะครับ ข้อตกลงรักษาความลับกับพนักงานท่านทำไว้ไหมข้อตกลงรักษาความลับในทางการค้าระหว่างท่านกับ DP เนี่ยท่านทำไว้หรือยัง ท่านได้ดูเรื่อง Data Discovery Software เพื่อมาค้นหาข้อมูลส่วนบุคคลไหมอันเนี้ยท่านจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ท่านจะวิเคราะห์โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับในระยะแรกๆก็แนะนำว่าลองวิเคราะห์เองก่อนทำเป็น Excel ไฟล์นะลองวิเคราะห์ดูก่อน แล้วหลังจากนั้นในอนาคต ถ้ามันมี Data อะไรเยอะแยะมากมาย หรือองค์กรของท่านตั้งขึ้นมานาน แล้วโอ้ให้พนักงานมานั่งทำการ ค้นหาข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถือเรียกว่า Data Discovery เนี่ยมันก็คงไม่ไหวเพราะงานประจำต่างๆ ก็ยังต้องทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านก็ใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยก็ได้นะครับหรือใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับที่เขาก็มีขายมีให้บริการกันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเอามาช่วยมันก็เป็นการดีเนาะ ท่านกำหนดระยะเวลาในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้ให้แน่ชัดหรือยังตัวองค์กรของเราเองเนี่ย ที่เราจะต้องทำการประมวลผลข้อมูลอยู่บ้างเนี่ยแล้วผู้ประมวลผลข้อมูลภายนอกเนี่ยท่านควบคุมเขาอะไรอย่างไรหรือเปล่ามีการไล่ดูสักนิดนึงไหมว่า จะเก็บข้อมูลในระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยมันต้องอ้างอิงกฎหมายอ้างอิงระเบียบแนวปฏิบัติอะไรของทางราชการหรือว่าตามมาตรฐานวิชาชีพอะไรต่างๆที่กำหนดไว้ไหมนะครับเพราะนั่นแหละก็จะเชื่อมโยงไปถึง สิทธิที่ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาจะขอแล้วเราอาจจะไม่ exercise สิทธินั้นให้กับเขาก็ได้นะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านกำหนดสเปค ท่านกำหนดวิธีการกำหนดแบบในการ audit DP ของท่านไว้หรือยังนะครับนี่เป็นรายการสำรวจตรวจสอบในเรื่องของการบริหารจัดการผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วถ้าเป็นการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศเนี่ยท่านกำหนดกระบวนการในการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศไว้หรือยัง ท่านกำหนดแบบฟอร์มในการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องไว้หรือยัง ท่านทำการบันทึกหรือว่าออกแบบระบบกระบวนการออกแบบแนวทางในการบันทึกรายการการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศไว้หรือยังสมมติเรามีบริษัทแม่เราต้องส่งข้อมูลไปหรือว่าเราเป็นบริษัทแม่มีบริษัทลูกอยู่ที่กัมพูชาอย่างเงี้ยเราต้องส่งข้อมูลไปอย่างเงี้ย ท่านออกแบบหรือคิด procedure กระบวนการอะไรต่างๆเหล่านี้ไว้หรือยังนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากที่ห้ามลืมเลยครับเดี๋ยวใน EP สุดท้ายนะครับเราก็จะมาคุยกันอีก2เรื่องที่เหลือครับ